ความหมายของตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ100 ปี 25 พฤศจิกายน 2568 แบบตราสัญลักษณ์ประกอบด้วยอักษรพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัววปร.อันหมายถึงวชิราวุธปรมราชาธิราชบนพื้นสีดำอันเป็นสีประจำกายแห่งพระเสาร์ เทพนพเคราะห์ประจำวันเสาร์ซึ่งเป็นวันพระบรมราชสมภพ เบื้องบนประดิษฐานพระมหาพิชัยมงกุฎประกอบพระตราวชิระขนาบด้วยสัปตปดลเศวตฉัตร วงแหวนรอบอักษรพระปรมาภิไธยมีข้อความว่า เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ100 ปี 25 พฤศจิกายน 2568 เบื้องล่างเป็นแพรแถบมีเลข 100 ขนาบด้วยเลข 2468 และ 2568 ซึ่งหมายถึงพุทธศักราชแสดงถึงปีแห่งการสวรรคตที่เวียนมาบรรจบครบ100 ปี